โรงหนังในเชียงใหม่สมัยก่อนนะครับ เริ่มจากสมัยละอ่อนนะครับ อันแรกคือฟ้าธานี ถนนห้วยแก้วนะ แล้วก็จะเป๋นมหานครตี้ตลาดธานินทร์นะ อันนี้จะโฮงใหญ่ขนาดเนอะ จอใหญ่ขนาดเลยครับ โรงต่อไปนะครับ โฮงหนังศรีวิสารครับ อันนี้เป๋นหนังคนใหญ่เนอะ อยู่ท่าแพเนอะ แล้วก็ถ้าเป๋นโฮงหนังแหมอันก็คือแสงตะวัน แสงตะวันก็จะหรูหราเนอะ เป๋นฮูปแกะสลักตังหน้าเลย งามขนาดเลยครับ แต่โฮงหนังตี้เก่าแก่ตี้อ้ายชอบตี้สุดก็คือโฮงหนังทิพเนตรเนอะ ทิพเนตรเนี่ยไปผ่อเรื่องผู้หญิงฆ่าขยะแตะนะ ตอนนั้นนะ มีโต๊ะเสริมด้วยนะ เอาโต๊ะไม้วางเลย เพราะว่าคนนักขนาดเลย ผู้หญิงฆ่าขยะแตะนะ แล้วก็เรื่องสุดท้ายตี้อ้ายไปดูก็เรื่องโลกทั้งใบให้นายคนเดียว ตี้เต๋ากับนุกแสดงนะครับ ต่อมาสมัยวัยรุ่นนะ ก็จะเป๋นโฮงหนัง 12 ห้วยแก้วเนอะ ตี้เนี่ยไปเตื้อเดียวนะ เพราะว่าตั๋วแปงขนาดเลย 80-90 บาทอะ แต่ฮิตสุดสมัยนั้นคือโรงหนังวิสต้านะ มันจะมีโรงหนังวิสต้าโชตนา ตอนนี้เป๋นท็อปโชตนาเนาะ แล้วก็จะเป๋นโรงหนังวิสต้าเจริญเมือง อันนี้จะมีไบโอนะ ดิสโกเทคตรงก๋างนะ แล้วก็จะมีอันโฮงหนังสองอันขนาบข้างนี่เลย แล้วก็เป๋นตี้อ้ายชอบตี้สุดก็เป๋นโรงหนังวิสต้ากาดสวนแก้วนะ เพราะว่ามันใก้ตี้พักแล้วก็มันอยู่ในเมืองเนาะ จ๋นมาเถิงยุคตี้เป๋นร้านเจ้าวิดีโอ แล้วก็ร้านเจ้าวีซีดีตี้ถูกๆ ด้วยนะ อ้ายก็บ่ได้ไปละโฮงหนังนะ เพราะว่าเจ้ามาผ่อเฮือนนะ ม่วนแล้วเปิ้นหมดละ สมัยละอ่อน สมัยวัยรุ่น หรือว่าสมัยไหนนะ ใผชอบโฮงหนังหยัง ใผชอบดูหนังหยัง ก็ลองมาคอมเมนต์กั๋นได้นะครับ